พี่ทันอ่านหนังสืออะไรพี่
ก็ยังเจ็บมาจนวันนี้ โอ้
กว่าจะถึงวันนี้ เออ พูดเรื่องหนังสือผมนึกขึ้นได้เลยครับ วันนั้นอ่านนิทานอยู่เรื่องหนึ่งของลีโอตอลสตอยพวกพี่เคยฟังกันปะ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ก็คือ มีเด็กผู้หญิงสองคนครับพี่ หน้าที่ของเขาทุกเย็นเนี่ยคือการออกไปเก็บเห็ด เขาก็ถือตะกร้ากันไปก็เก็บปุ๊บปุ๊บเก็บไปเรื่อยๆ จนถึงตอนเย็นแล้ว เขาเก็บเห็ดกันมาได้เต็มตะกร้าเลยครับพี่ สองคนเก็บเห็ดมาเต็มตะกร้าเลยนะทีนี้ทางที่จะเดินผ่านเข้าบ้านอ่ะ มันมีทางรถไฟ กั้นอยู่ เขาก็เดินมาแต่เด็กผู้หญิงคนแรกนี่เดินปุ๊บสะดุด ปุ๊บล้มอ้าวทีนี้ เห็ดนี่ก็กระจายเต็มพื้นเลยครับพี่
อ่ะ
ก็พอหล่นปุ๊บ เด็กผู้หญิงคนนั้นก็เริ่มที่จะเก็บเห็ด
อืม
ขึ้นมา พยายามเก็บขึ้นมา พอเก็บขึ้นมาสักพักเริ่ม ที่จะเต็มตะกร้าแล้วเนี่ยเก็บ อย่างไม่หยุดเลยนะ
อ่ะ
ทีนี้มีรถไฟวิ่งมาพอดี วิ่งมาตอนนี้ตอนแรกยังไม่ไกลหรอก เพื่อไอเด็กผู้หญิงอีกคนนึงก็ตะโกนเฮ้ย ออกมาก่อนรถไฟมาเดี๋ยวค่อยเก็บก็ได้
อืม
เด็กผู้หญิงคนนั้นก็ยังคงเก็บต่อไปเก็บเห็ดต่อไป ทีนี้เนี่ยรถไฟเข้ามาใกล้แล้ว แต่เด็กยังไม่หยุดเก็บเห็ด เขาก็เก็บต่อไปเรื่อยๆทีนี้มันเริ่มใกล้มากแล้วเพื่อนนี่โวยวายเฮ้ยออกมาเดี๋ยวก็โดนรถไฟชน คนในรถนี่ในรถไฟแตกตื่นออกมามองหน้ากระจกกันโอ้โหพนักงานขับรถก็ดึงวูดวูดวูดออกไปคือตอนนั้นจังหวะนั้นมันเบรกไม่ทันแล้วพี่คือถ้าชนก็คือชนอ่ะ
เออ
ทีนี้ เด็กคนนั้นเนี่ย พอรถไฟกำลังจะมาปุ๊บ
อืม
เขาก้มลงนอนพี่ นอนปุ๊บพอรถไฟผ่านไปเขาลุกขึ้นมาเก็บเห็ดต่อ
เอา
คนในรถก็เห็นอ้าวรอดนี่หว่า คือตอนนั้นเพื่อนอ่ะร้องน้ำตาไหลไปแล้วอ่ะแล้วแบบ ลุกขึ้นมาเก็บเห็ดต่อจนเต็ม
ไป
แล้วก็กลับบ้านปลอดภัย
แล้วไงต่อ
จบครับ
จบแล้ว
อืม
เอ้า หมาป่าหนูน้อยหมวกแดงอะไรไม่มี
จะไปมีได้ไงก็ผมเล่าเรื่องเด็กผู้หญิงเก็บเห็ด
รอฟังอยู่เนี่ย
อืม
แล้วตกลงไม่ตายด้วย
ไม่ตายฮะ
โอ้โห เวอร์
เวอร์ยังไงอะ
มันจะไม่เวอร์ได้ไงอ่ะนอนอยู่บนรางรถไฟแล้วรถไฟวิ่งทับว่าตายดิ
นี่มันนิทานนะครับพี่จ๊อบ
นิทานมันก็ต้องมีแบบว่าตามหลักความจริงมั่งคังคิดดูอะถ้าคังไปนอนอยู่รางรถไฟอะ รถไฟมา วูดวูดแบบดึงวูดใช่ไหม
อืม
วูดวูดวูดนอนอยู่แล้วพับเบ็ดตายไหม
อย่างนี้พี่ คือตอซอยอ่ะ เขาไม่ได้ต้องการจะสื่อเรื่องของนิทาน จริงๆอ่ะเขาอยากจะสอนมากกว่า เรื่องของ
สอนอะไร
สามัญสำนึกความสำนึกรับผิดชอบครับพี่ จริงๆความรับผิดชอบเนี่ย มันไม่ได้มีอยู่แค่ในผู้ใหญ่นะฮะมันมีอยู่ในคนทุกเพศทุกวัยทุกเชื้อชาติทุกศาสนา ไม่เว้นแม้กระทั่งเด็ก อย่างเด็กผู้หญิงคนนี้คือตัวแทนของ สามัญสำนึก ต่อการรับผิดชอบของหน้าที่ของตัวเอง
ยังไงแล้ว
แล้วก็ต่อสังคมฮะ พี่ฮะ เขาเก็บเห็ดของเขา เขาทำเห็ดหล่นเขาก็เก็บขึ้นมาก็คือรับผิดชอบหน้าที่เขา โดยที่ คนอื่นก็ไม่ต้องเดือดร้อนใช่ป่ะพี่พอรถไฟก็ไม่ได้ไปชนคนตายไม่มีใครผิด ทุกคนก็ทำตามหน้าที่ของตัวเองอย่างถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์ฮะ
โอ้ เข้าใจยากแท้
อืม
ที่ว่าคนแต่งชื่ออะไรอะไรตอยนะ
ลีโอตอลสตอยครับ
ตอยน่ะ พี่ว่าต้องโอ้โหติดมากแน่ๆเลยใช่ไหม อ๋อ พี่นึกออกแล้ว ที่เป็นศิลปินวาดรูป ฮะพี่จำได้แล้วเออพี่จำได้ละ
ไม่ใช่ครับพี่จ๊อบ ไม่ใช่เลย
ใช่ดิ
ไม่ใช่ ลีโอตอลสตอยเนี่ยเขาเป็นนักคิดนักเขียน
มันจะไปใช่ได้ไงอ่ะ อืม
เชิงปรัชญาสังคม
ก็เขียนรูปไง
ไม่ใช่เขียนหนังสือคิดแล้วก็เขียนออกมาเขาเขียนงานนิยายที่สะท้อนสังคมอย่างเงี้ยเยอะมาก ในสังคมยุโรป
เหรอ
เมื่อก่อน ส่วนไอ้เรื่องเนี้ยก็ดังพอประมาณนะครับ
ใช่เออ
งานของเขา คือเอาใหม่คือฟังจากนิทานเหมือนที่คังบอกอะครับ มันอาจจะดูเป็นเรื่องธรรมดาไม่มีจุดพีคด้วย
อืม
อืม
ใช่ไหมไม่รู้ว่าจะสื่อสารอะไร แต่ว่าถ้าเรามองกันจริงๆเนี่ยมองแบบพี่จ๊อบบอกก็ได้พยายามมองให้มันเป็นเรื่องจริง
เออตายอยู่แล้วใคร
ไม่ดิไอ้ที่เขาบอกว่านอนเนี่ยไม่ให้นอนขวางรางรถไฟ
อืม
นอนตามทางรถไฟลอดให้รถไฟวิ่งผ่านไปไง
ใช่
โอ้ตายอยู่ดี
แต่มันก็ไม่ให้ประเด็นอีกประเด็นคือว่า
มันไม่ให้ประเด็นสำคัญ
มันคือหนึ่งเรื่องความรับผิดชอบอย่างที่คังบอกไปแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ไม่ให้รับผิดชอบแค่ตัวเอง แต่รับผิดชอบต่อคนอื่นด้วย เด็ก
เดี๋ยวก่อนมันรับผิดชอบยังไงยังงงอยู่เลยเนี่ย
เก็บเห็ด
ทำเห็ดหล่นเก็บเห็ด
อ่ะ เด็กเก็บเห็ดมีหน้าที่อะไรครับ
นอนรถไฟรับผิดชอบอะไร เก็บเห็ด
แล้วเขาเก็บเห็ดมา แล้วทำเห็ดหล่นต้องทำไงครับ
มันไม่ต้องเก็บแล้วรถไฟมันมาไม่ต้องเก็บสิเก็บทำไมอ่ะ
อ้าวแล้วงี้ก็ไม่มีเห็ดดิ เพ
เอาดีกว่าตาย
ราะหน้าที่ของเขาคืออะไร
เก็บเห็ด
ต้องมีเห็ดเต็มตะกร้ากลับบ้านถูกไหม
ใช่
อืม
แต่ถ้ากลับไปไม่มีเห็ดเต็มตะกร้าเขาก็ไม่มีกินอันนี้คือหน้าที่เขา
อืม
เอ้า
อันนี้คือสิ่งที่
ถ้าเห็ดเต็มตะกร้าแต่ไม่มีชีวิตก็ไม่ได้
แล้วสุดท้ายเขาตายไหม
ตาย ไม่ตายไง
นั่นไง
ก็นี่ไงมันจะไม่ตายได้ไงเอ้า
ก็นั่นไง
มันไม่ให้ไม่ตายได้ไงฟังก่อนอันนี้คือหน้าที่ของเขาใช่ไหมเขารับผิดชอบต่อหน้าที่เขาเองปุ๊บ รู้นะเขาไม่ให้เขาไม่รู้ใช่ไหมว่ามีรถไฟมาเพราะหวูดดัง
อ่ะรู้เลยรู้เลย
และสุดท้ายเขายังไงหลบด้วยใช่ไหมแปลว่าเขารู้
นอนบนราง
เขาหลบพ้นด้วย
อืม
นั่นไง
ก็ทำไงฟังก่อนอย่าเพิ่งเถียง หลบได้นั่นแปลว่าเขารู้ว่ามีอะไรมากระทบกับชีวิตเขาบ้างถูกไหม
อืม
มีสิ่งอื่นๆมีคนอื่นอยู่รอบๆตัวเขาแต่เขาก็ยังทำหน้าที่เขาอะให้เต็มที่ให้ดีที่สุด
อืม
ในอีกทางหนึ่งเขาก็ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนเลย อย่างพนักงานขับรถไฟก็ไม่ได้ขับรถชนใครใช่ไหมคนบนรถไฟก็ไม่ได้มีปัญหา ทุกคนได้เดินทางตามปกติรถไฟไม่เสียความเร็วเด็กก็มีเห็ดกลับบ้านในเวลาปกติ
อืม
ก่อนมืด
ใช่
ที่สำคัญคือไอ้เรื่องการประเมิน ความรับผิดชอบอย่างที่คังบอกอ่ะมันไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ คือในเรื่องเนี่ย แม้แต่เราเองที่เป็นคนฟังเนี่ยอย่างพี่ก๊อฟยังคิดเลยว่าไม่รอดแน่ยังไงเด็กก็ตาย
อืม
ตาย
เพราะเราประเมินว่าเด็กคนนี้มันต้องไม่รู้เรื่องรู้ราว สุดท้ายต้องโดนรถไฟชน
อืม
ไม่หลบถูกไหม แต่เราประเมินพวกเขาอะผิดไปเพราะทุกคนน่ะมีเรื่องของความรับผิดชอบอยู่ในตัวแม้กระทั่งเด็กตัวเล็กคนนี้ซึ่งยังเป็นแค่เด็ก อยู่เลย
อืม
เหรอ
ใช่
พอจะนึกออกไหม
โอ้ เข้าใจยากอ่ะทั้งมันเถอะ แล้วเมื่อคืนที่บอกว่าทำงานดึกดื่นเนี่ยทำอะไร
นี่จะให้ผมพูดจริงๆเหรอ
เอา
ไม่ค่อยอยากจะพูดเท่าไหร่อะนะ
ไม่อยากพูดไม่ต้องพูด
คือถ้าผมบอกไปอ่ะ พวกพี่สองคนอ่ะ ลองได้แค่คำสองคำ คำแรก โอ้โห
โอ้
อีกคำก็ โอ้โห แค่นี้
หลา
ใช่
หลา ขนาดนั้นเลย โอ้
แน่นอน
เฮ้ยไปเถอะ อะ
อะไรวะ
โทษ พี่จ๊อบ ฟังเรื่องเด็กเก็บเห็ดแล้วใช่ป่ะ มีเด็กเก็บถั่วด้วยนะ
จับอากาศดีดี จับน้ำค้าง จับน้องควาย จับโอ้ย จับก้นหมูอูจับปลาตัวใหญ่ จับพระอาทิตย์ จับต้นไม้ยักษ์ จับที่คน จับน้ำใส
ภาพความสุขที่แม่เมาะเกิดขึ้นได้จริง เพราะสภาพแวดล้อมที่ดี
จับดาว
กฟผ.ไม่เพียงแค่ผลิตไฟฟ้า แต่ยังมุ่งมั่นดูแลสิ่งแวดล้อมและชุมชนอย่างจริงจังและจับต้องได้ กฟผ.ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย